รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมธนาคารออมสิน ลงพื้นที่พัฒนาวิสาหกิจชุมชน ขนมหวานบ้านคูคต หนุนผลิตภัณฑ์ใหม่ลดการพึ่งพาของทอด สร้างรายได้เสริมให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่วิสาหกิจชุมชนขนมหวานบ้านคูคต เลขที่ เจ็ดทับสามเจ็ด หมู่ สิบแปด ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมกับธนาคารออมสิน จัดกิจกรรมภายใต้โครงการ ยุวพัฒน์รักถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงพื้นที่พัฒนาศักยภาพกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ส่งเสริมการต่อยอดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อลดการพึ่งพาสินค้าประเภทของทอด และเพิ่มความหลากหลายให้กับผลิตภัณฑ์ในชุมชน โดยมีนางดวงพรประจำแถว ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ให้การต้อนรับคณะนักศึกษา อาจารย์ และเจ้าหน้าที่จากธนาคารออมสินอย่างอบอุ่น พร้อมนำชมกระบวนการผลิตขนมประจำกลุ่ม อาทิ ขนมปั้นกลีบ และขนมกะหรี่ปั๊บ ซึ่งถือเป็นสินค้าขึ้นชื่อและสร้างรายได้หลักให้กับชุมชนมาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ นักศึกษายังได้ร่วมกิจกรรมสัมภาษณ์ บันทึกภาพ และจัดทำคลิปวิดีโอ เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน พร้อมทั้งเรียนรู้ขั้นตอนการทำขนมอย่างละเอียดจากนางดวงพร ซึ่งได้ถ่ายทอดเทคนิคการทำขนมแต่ละชนิดอย่างครบถ้วน ตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบไปจนถึงขั้นตอนการผลิต เพื่อส่งต่อองค์ความรู้และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับคนรุ่นใหม่ ในโอกาสนี้ยังมีการถ่ายทอดความรู้ด้านการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของกลุ่ม รวมถึงการแลกเปลี่ยนปัญหาและอุปสรรคที่พบเจอในการดำเนินงาน เพื่อให้นักศึกษาได้นำข้อมูลไปใช้ประกอบการจัดทำรายงาน และนำเสนอต่ออาจารย์ กิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างองค์ความรู้และการต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมเปิดโอกาสให้เยาวชนได้สัมผัสประสบการณ์จริงจากการลงพื้นที่ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาทักษะและต่อยอดองค์ความรู้ในอนาคต สำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ขนมหวานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขนมหวานบ้านคูคต สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือสั่งสินค้าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน